ผมเพิ่งซื้อ S&P Global ไปครับ วันนี้ก็เลยอยากจะมาเจาะลึกธุรกิจของ S&P Global กันให้ทุกคนฟังเนาะซึ่งผมคิดว่าบริษัทนี้น่าจะเป็นหนึ่งในตัวที่ใหญ่ที่สุดของพอร์ตผมละแต่จะค่อยๆซื้อเนาะโอเค บริษัทนี้จะประกอบไปด้วย 5 ธุรกิจหลักๆนะครับ ซึ่งแต่ละธุรกิจเนี่ยผมรู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่โลกของการเงินขาดไม่ได้ทุกอันเลยนะ 5 ธุรกิจที่ผมพูดถึงก็คือนี่ Market Intelligence Global Rating Commodity Insight Index Mobility เดี๋ยวเราจะมาค่อยๆ เจาะทีละอันแล้วก็อธิบายคร่าวๆนะครับ แต่ว่าจะเห็นได้ว่า part ใหญ่ของเขา 2 อันก็คือ Market Intelligence กับ Global Rating เนาะมากันที่อันแรกนะครับ เป็นอันที่ใหญ่ที่สุด Market Intelligence หรือว่าถ้าภาษาบ้านๆผมก็จะเรียกมันว่า Data เป็น Data เกี่ยวกับการเงินก็คือ Financing Data ทุกอย่าง ถ้าจะให้เห็นภาพง่ายที่สุด คุณน่าจะเคยใช้ Yahoo Finance ไหมเว็บพวกนี้ครับเขาต้องมาซื้อ Data จาก S&P Global ที่จะว่าหุ้นนี้มีราคาเท่าไหร่ หุ้นนี้มีค่า ratio อะไรยังไงอย่างเงี้ยคนที่ทำแล้วออก Data เนี้ยคือ S&P Global แล้ว S&P Global ก็จะเป็นเหมือนบริษัท consult ที่ให้ solution ต่างๆ เกี่ยวกับข้อมูล Finance การเงินนี้นะครับ ซึ่งลูกค้าหลักๆ ก็คือพวกแน่นอน Institute Bank ธนาคาร พวกบริษัทประกัน อะไรพวกนี้ที่ต้องใช้ข้อมูลการเงินที่มันน่าสนใจก็คือเขาขายเป็นแพ็กเกจที่เป็น subscription แบบที่เราต่อ Netflix จ่ายรายเดือนนะครับ อันนี้ก็อาจจะขายรายปีหรืออะไรเงี้ย ซึ่งมันแปลว่ามันเป็น cash flow ที่ consistent ก็คือ cash flow ที่มาสม่ำเสมอ คาดเดาได้ง่าย แล้วยังไม่พอเขาเป็นธุรกิจการเงินที่มี data การเงินมานานเกิน 10 ปีนะครับ ตั้งแต่ปี 1,900 อะไรสักอย่างเนี่ย ก็แปลว่าเขาถูก trusted ทั่วโลกไปแล้วนะครับ เป็นแบรนด์ที่ถูกยอมรับทั่วโลกไปแล้ว นั่นแปลว่าอะไรครับ นั่นแปลว่าเขามี pricing power ที่มหาศาลถูกไหม แล้วก็ลูกค้าที่มา sub ก็คือพวกสถาบันใหญ่ๆ ทั้งนั้นเลย แบงก์ประกันสถาบันการเงินใหญ่ๆนะ มากันที่อันที่ 2 คือ Credit Rating ซึ่งเป็นอีกหนึ่ง part ใหญ่ของบริษัทเขานะครับ Credit Rating คืออะไร ถ้าอธิบายง่ายๆ เวลาบริษัทออกหุ้นกู้อะครับ มันจะมี rating เขียนอยู่เช่น A A B B A A A อะไรพวกเนี้ยไอตัว rating พวกเนี้ยต้องมีบริษัทเป็นคนออก ซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือ S&P Global ซึ่งเขามีคู่แข่งอยู่ 1 เจ้าใหญ่ๆด้วยกันก็คือ Moody ครับ นั่นแปลว่าอะไรเขามีคู่แข่งแค่เจ้าเดียว แปลว่าไอ้2บริษัทเนี้ยมันคือ duopoly หรือ monopoly แค่ 2 บริษัทนี้นะครับ มี market share 80%ของทั้งโลกนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่ง pricing power ถูกไหมบวกกับความที่เขาเป็น trusted brand นะครับ ก็คือทั้งโลกยอมรับอะถ้าเกิดว่าเขาจะขึ้นราคา ทั้งโลกก็จะต้องยอมจ่ายเขานะ เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าบริษัทที่อยากออกหุ้นกู้อะเขาก็จะอยากให้มีความน่าเชื่อถือต่อสายตานักลงทุนทั่วไปที่จะไปซื้อหุ้นกู้เขาถูกไหมแล้วยิ่งมีความน่าเชื่อถือเยอะยิ่งเรตติ้งดีอะครับ AAA อะเปอร์เซ็นต์ดอกเบี้ยที่เราต้องจ่ายให้นักลงทุนอะมันจะยิ่งน้อยเปอร์เซ็นต์ดอกก็จะต่ำนั่นแปลว่าการที่บริษัทมาจ้าง 2 บริษัทเนี้ย Moody กับ S&P Global เขาสามารถลดต้นทุนในการจ่ายดอกนักลงทุนได้แบบมหาศาล ยกตัวอย่างให้เห็นภาพนะครับ อันนี้เป็นรูปที่ผมหามาได้แต่เป็นของบริษัท Moody นะ แต่ก็เหมือนกันแหละ Moody กับ S&P Global ครอง 80% ของ Market Share ก็เหมือนกัน ก็จินตนาการว่าอันนี้เป็น S&P Global นะ สมมุติว่ามีบริษัทออกหุ้นกู้มาคือ 5 ปี 500 ล้านดอลลาร์ Corporate Bond นะหุ้นกู้ เห็นไหมว่าถ้าออกด้วย Moody หรือว่า S&P Global อ่ะเขาจะสามารถตั้ง interest rate ได้น้อยลงเนี่ยมันอาจจะดูตัวเลขไม่เยอะนะครับ แค่ไม่กี่ไม่ถึง 1%เนี่ย แต่ตัวเลขที่มันหายไปที่เขา save ในระยะยาวคือ 16 ล้านนะ นั่นแปลว่า Moody กับ S&P Global อ่ะจะคิดค่าจ้างเท่าไหร่ก็ตาม เขาก็จะต้องยอมจ่ายอยู่ดีถูกไหม เพราะมัน save 16 ล้าน กับแค่การมีคำว่าความน่าเชื่อถือของบริษัท และถึงแม้ว่าบริษัทอื่นจะมาขอแบบผมทำให้ฟรีเลย ผมออกเรตติ้งให้ฟรีคุณเอาไปเลย AAA ใครมันจะกล้าซื้อครับ บริษัทที่ไหนก็ไม่รู้มาออกเรตติ้งให้ถูกไหมเขาก็จะต้องไปให้บริษัทที่มีความน่าเชื่อถือเป็นคนออกอยู่ดี แล้วยังไม่พอนะครับ อันนี้คือรูปที่ผมหามาได้จาก Goldman Sachs ตอนนี้เราอยู่กันที่อันนี้นะ รูปนี้มันเก่าหน่อย อันนี้คือกราฟของหุ้นกู้ที่กำลังจะถูกหมดอายุในอีก 5 ปีแล้วกันแต่ตรงนี้ไปเนาะเพราะเราอยู่ 2025 แล้ว คุณจะเห็นว่ามันสูงมากนะ คุณจะเห็นว่าช่วงระยะเวลา 1-3 ปีนี้จะมีหุ้นกู้ที่หมดอายุเยอะมาก เพราะว่าช่วงก่อนหน้านี้ครับเป็นช่วง down ของเขา เพราะว่าเฟดขึ้นดอกเบี้ยสูงทำให้บริษัทไม่อยากจะปล่อยดอกที่แพงให้กับนักลงทุนถูกไหมเพราะว่าเฟดขึ้นดอกเบี้ยสูงพันธบัตรรัฐบาลให้ตั้ง 4-5%แล้วหุ้นกู้ที่ไหนใครจะมาลงทุนอ่ะเขาก็เก็บไว้ยังไม่ออกรอให้เฟดลดดอกเบี้ยก่อน ถึงตอนนี้จะลดไม่ลดก็ตามอ่ะยังไง corporate ก็จะต้องออกหุ้นกู้ใหม่เพราะมันถูกกว่าการไปกู้ธนาคารนะครับนั่นแปลว่าในอีก 1-3 ปีข้างหน้าเนี่ยยังไงก็จะไม่ต้องมีลูกค้าเพิ่มขึ้นแน่นอนโอเคมาต่ออันที่ 3 นะครับธุรกิจ part ที่ 3ของเขาเป็นแค่ 10% ประมาณ 10%ของยอดรายได้ของเขาเองนะครับแต่ว่าก็ยังเป็นอีกหนึ่ง part สำคัญของโลกการเงินก็คือ Commodity Insight ก็คือข้อมูลพวก commodity ทั้งหมดทองน้ำมันปิโตรแก๊สอะไรพวกนี้เหล็กพวกค่าอะไรพวกนี้ครับที่เราเปิดขึ้นมาดูว่าราคาน้ำมันโลกตอนนี้เท่าไหร่ก็คือ S&P Global เป็นคนออก แล้วก็เอาไปขายข้อมูลนี้ให้กับบริษัทต่างๆ ที่ทำให้เราเห็นข้อมูลนั้นอีกทีนึง ซึ่งก็เหมือนไออันแรกเลยครับ ก็คือขายเป็น subscription ต่อปีต่อเดือนอะไรก็ว่าไป แล้วก็มี margin ที่สูงมาก เพราะว่าต้นทุนของการหาข้อมูลเขาลงทุนไปหมดแล้ว ตอนนี้มันแค่โยนข้อมูลหนึ่งไปให้บริษัทนั้นที่ซื้อของเราแค่นั้นเองแล้วมันก็เป็น branding เหมือนอันอื่นของเขาครับก็คือบริษัทจะต้องมาซื้อจากบริษัทที่มีความน่าเชื่อถืออย่าง S&P Global มาต่ออันที่ 4 ครับ ก็คล้ายๆอันเมื่อกี้ แต่ว่าอันรอบนี้เป็นธุรกิจ Mobility แทน Mobility คืออะไร คือพวกรถยนต์ พวกมอเตอร์ไซค์พวกอะไรพวกเนี้ยก็คือขายข้อมูลอีกเหมือนกันเกี่ยวกับรถทั้งหมด ถ้าเอาคร่าวๆก็คือเขาเจอ formula ที่เขาสำเร็จแล้วอ่ะก็คือ Market Intelligence ข้อมูลของการเงินอ่ะเขาเจอสูตรที่มันสำเร็จแล้ว เขาก็แค่เอามาขยายในธุรกิจอื่น อย่างเช่น Commodity กับรถยนต์แล้วก็ทำเหมือนกันเลย ก็คือเอาข้อมูลเนี่ยไปขายให้บริษัทอื่น ขายเป็น subscription base เหมือนกัน ได้เงินแน่นอนทุกปี อาจจะใช้ซอฟต์แวร์ในบริษัทเขาอะตัวเดียวกันด้วยซ้ำก็แค่เปลี่ยนข้อมูลภายในนิดหน่อย มากันที่อันสุดท้ายครับ S&P Global เนี่ยชื่อมันคุ้นๆเหมือนกับอะไรไหมครับมันเหมือนกับ S&P 500ไหมเพราะว่าคนที่ออก Index S&P 500 ก็คือ S&P Global เขามีข้อมูลเกี่ยวกับการเงินทุกอันทำไมเขาจะทำข้อมูลการเงินหุ้น 500 ตัวของอเมริกาไม่ได้ใช่ไหมครับแล้วเอาข้อมูลนี้ไปทำอะไร เขาก็เอาไปขายต่อให้กับพวกกองทุนพวก ETF พวกกองทุนอะไรต่างๆ ที่เขาอยากมาอ้างอิงดัชนี เขาก็แค่เอาข้อมูลนี้ไปขายให้กับพวกบริษัทพวกนั้น เช่น Vanguard BlackRock แล้วเขาทำเงินยังไง ทำเงินโดยการที่ทุกครั้งที่มีคนมาอ้างอิงข้อมูลของเขาอ่ะเขาก็จะได้เป็นเปอร์เซ็นต์ยอดเปอร์เซ็นต์ทีละนิดทีละนิดยังไม่พอนะครับเขาไม่ได้ทำแค่ S&P 500 เขาทำอีกเป็นร้อย Index อย่างที่คนน่าจะรู้จักกัน SCHD เขาก็เป็นคนออกข้อมูลให้นะ แล้วแค่ S&P 500 อันเดียวครับ Market Size ของมันมีเงินลิงก์เข้าไปยิ่งกว่า1 trillion trillion นะไม่ billion นะดอลลาร์ลิงก์นะครับก็คือเชื่อมกับ S&P 500 อันเดียวก็คือวันวันหนึ่งมีเงินหมุนเวียนขนาดนั้นนะครับแล้วคุณคิดว่าธุรกิจการลงทุนด้วย Index เนี่ยมันจะโตขึ้นเรื่อยๆไหมมันเรียกว่า passive investing ถูกไหมครับที่เราลงทุน ETF กองพวกที่ดังๆมีอะไรบ้าง VOO SPLG SPY ที่อิงกับ S&P 500 คนส่วนใหญ่ชอบ DCA กองพวกนี้ทุกเดือนทุกเดือน ยิ่งคนซื้อกองพวกนี้เยอะเท่าไหร่ S&P Global จะยิ่งได้เงินเยอะเท่านั้น แล้วการลงทุน passive นะครับนักลงทุนส่วนใหญ่เริ่มหันมาทางนี้เยอะขึ้นแซงหน้า active แล้วนะ เพราะเขาเห็นว่าผู้จัดการกองทุนส่วนใหญ่แพ้ตลาดด้วยซ้ำทำไมเราไม่แค่ลงทุนด้วย passive ล่ะ และยิ่งเทรนด์นี้โตเท่าไหร่ S&P Global ก็จะยิ่งโตตามนะครับ ผมเลยไปหาชาร์ตมาให้ดู มันน่าตกใจเหมือนกันนะ ผมก็เพิ่งรู้ นี่คือตั้งแต่ปี 2010 จนถึง 2023 นะครับ เทรนด์สีน้ำเงินคือ active fund ก็คือพวกกองทุนที่มีผู้จัดการกองทุนเป็นคนดูแลครับ เทรนด์มันลดลงทุกปีนะ ส่วน passive fund คือสีเขียวไอใน 2023 อ่ะมันยังไม่แซง แต่ผมไปหาข้อมูลล่าสุดอ่ะ 2025 มันแซงไปแล้วครับ มันอยู่ประมาณ 58 ตรงนี้ อันนี้ลดลงมาตรงนี้ อันนี้ผมให้ ChatGPT ทำแล้วข้อมูลมันไม่อัปเดต แต่ว่าผมไปหาตัวเลขปัจจุบันมาให้แหละประมาณนี้นะครับ ก็คือแซงไปแล้วสีเขียวๆอ่ะ แล้วผมก็คิดว่าอนาคตอ่ะมันก็จะขึ้นไปอย่างนี้อีก เพราะว่าคนเริ่มตระหนักรู้ถึงค่าดูแลผู้จัดการกองทุนนะครับไอ้ active fund เนี่ยเราต้องจ่ายค่าเงินเดือนของเขาอะกองจะได้ตังค์ไม่ได้ตังค์ไม่รู้อะเขาจะหักจากเงินที่เราลงทุนไปอยู่แล้วเป็นเงินเดือนของเขา ซึ่งมันก็ไม่ค่อยจะ make sense ใช่ไหมครับ แพ้ตลาดอีกต่างหากจะไปลงทำไม ก็ลงกอง passive ดีกว่า นั่นก็จะเป็นทั้งหมดของธุรกิจ S&P Global นะครับ มากันที่ทำไมผมถึงเลือกบริษัทนี้แล้วก็อยากลงทุนในบริษัทนี้ดีกว่า ข้อแรกคือมันชัวร์ครับ เงินอ่ะมันอาจจะช้าหน่อยแต่มันชัวร์ก็คือทุกอย่างของเขาเป็น subscription ที่คนต้องซื้อเป็น monopoly แปลว่าเขาสามารถขึ้นราคาได้ตลอด คืออย่างน้อยอ่ะอย่างน้อยๆที่สุดคือขึ้นเกินเงินเฟ้อ แล้วไอ้คำว่า subscription ของเขาครับมัน diversify ไปด้วย คือเขาพยายามไปในทุกอุตสาหกรรม การเงินรถ commodity โอเคมันหนักไปทางด้านการเงินแหละ แต่ว่าเราอยู่ในโลกทุนนิยมอะครับ ยังไงการเงินก็จะต้องอยู่ตลอดไป แล้วถ้าคุณคิดว่าบริษัทแบบนี้มันจะโตช้าใช่ไหมครับ ผมเห็นต่างมากเลยนะ เพราะว่าโลกของเราอะทุกวันนี้ขับเคลื่อนด้วยหนี้ถูกไหม เราจะทำอะไรเราต้องกู้มาแล้วก็เอาไปใช้เพื่อหาเงินให้ได้มากกว่าที่กู้ แล้วยิ่งขับเคลื่อนด้วยหนี้แปลว่าไอ้ธุรกิจ credit rating ของเขาอะมันจะต้องโตแถมมันไม่ใช่แค่ใน US นะครับ มันคือ global ตามชื่อของบริษัทเขาอะ S&P Global ก็คือถ้าคุณคิดว่าหนี้ของโลกจะโต บริษัทนี้ยังไงก็โตถูกไหม แล้วมันยังไม่ได้ไปทั่วโลกขนาดนั้นนะพวก emerging market อะครับยังไม่ค่อยได้ใช้กันเลยนะ อย่างประเทศไทยเงี้ยก็ไม่ได้ใช้ S&P Global ขนาดนั้น แปลว่ามันโตได้อีก แล้วยังไม่พอครับ ถ้าเฟดลดดอกเบี้ยจริงๆอะบริษัทเยอะอีกเยอะมากๆที่หุ้นกู้ของเขากำลังจะหมดอายุอะจะต้องมาต่ออายุหุ้นกู้ก็คือปล่อยหุ้นกู้ชุดใหม่ออกมา ซึ่งในอีก 1-5 ปียังไงยังไงเฟดก็ต้องลดถูกไหมครับ ซึ่งถ้าให้เขียนคำที่ผมรู้สึกชอบบริษัทนี้มากที่สุดก็คือ predictability ครับ ก็คือมันคาดเดาได้ว่านั่งอยู่เฉยๆก็มีตังเข้ามา แล้วผมก็รู้สึกว่าราคาตอนนี้ครับมันไม่ได้แพงมาก ถ้าดูกราฟนะครับ นี่คือช่วงที่ดอกเบี้ยมันขึ้นใช่ไหมครับ ก็ไม่แปลกที่หุ้นมันจะลง แต่มันกลับมาขึ้นแล้ว เพราะว่าคนเริ่มตระหนักแล้วว่าอายุของหุ้นกู้กำลังจะหมดอีกเยอะมาก แล้วปีนี้กำไรเขาก็ all time high ก็เลยไม่แปลกที่เขาขึ้นไป all time high นะครับ แต่ผมยังคิดว่ามันเพิ่งเริ่มต้นเท่านั้นเอง แล้วมันจะไปได้ไกลกว่านี้อีก เรามาดูตัวเลขบริษัทคร่าวๆกันนิดหนึ่งนะครับ ที่ผมชอบอันดับแรกเลยก็คือพวก margin ครับ นี่คือ profit margin เนาะ ก็คือขายของหนึ่งอย่างยัด margin กำไรได้เยอะขนาดไหนครับ มันอยู่ที่ 20 กว่าเปอร์เซ็นต์หมดเลยแต่บางปี 30 กว่าด้วย ซึ่งอยู่ในที่เลเวลเกิน 20 มาตลอดตั้งแต่ 2015 นะครับ ซึ่งมันเยอะมากนะครับ อันนี้คือเทียบเท่ากับพวก Big Tech ใหญ่ ๆ เลยนะ Margin ระดับเนี้ย เพราะว่าเขาเป็นบริษัท Data ถูกไหม ต้นทุนเขาไม่ได้ต้องลงทุนอะไรเยอะ และที่ผมชอบมาก ๆ เลยก็คือ Free cash flow ครับ ก็คือเขามีเงินสดเยอะ เอาไปทำอะไรได้อีกเยอะ ส่วนอันนี้เป็นเงินสดที่หักลบกับ stock based compensation ก็คือพวกบริษัท tech ใหญ่ๆครับจะชอบจ่ายเงินเดือนพนักงานเป็นหุ้นแทน เพราะว่าเขาไม่ได้อยากเสียเงินสดในด้านนี้ไป แต่บริษัท SPGI อย่างเงี้ยจ่าย stock based น้อยมากนะครับ ก็คือแทบไม่มีนัยยะอะไรเลย แปลว่าไอ้ free cash flow ที่เราเห็นก็คือ free cash flow จริงๆนะ เงินสดจริง ๆ แล้วก็อีกอันหนึงก็คือ expense ครับ CAPEX มันน้อยมาก มันอยู่ที่ประมาณ 100 อันนี้ก็คือแค่ค่า cloud ของ AWS เฉยๆ ของ Amazon นะครับ ก็คือจ่ายค่า cloud เพื่อไปเก็บข้อมูล Data อะไรพวกนี้มันมีเท่านี้แหละครับ ส่วนใหญ่ แปลว่าเขาเป็นบริษัทที่ค่อนข้างที่จะคล่องตัวอยากทำอะไรก็ทำได้นะครับ แล้วก็อันนี้เป็น share outstanding ก็คือหุ้นที่มีอยู่ในบริษัท ก็คือก่อนหน้านี้ช่วงที่ดีๆเขาก็ซื้อหุ้นคืนซะเยอะ แล้วมันมี 3 ปีหลังเนี่ยที่อัตราดอกเบี้ยมันค่อนข้างสูงเนาะเขาก็เลยอาจจะซื้อหุ้นคืนได้ไม่เท่ากับช่วงก่อนหน้านี้ แต่ว่ามันจะเป็นอะไรที่ลดลงแล้ว แล้วก็ไม่พอนะ ผู้บริหารให้ guidance ว่าปีหน้าครับ adjusted free cash flow ของบริษัทเขาคิดว่าจะให้ได้6 billion 6 billion ก็คือขึ้นมาอยู่ตรงนี้เลย มันจะบวกขึ้นมาอีกประมาณ 14%แล้วผมไปเช็คมาทั้งหมดอะ guidance ที่เขาเคยให้มา เขาชนะ estimate ทุกรอบ <laughs> ก็คือเป็นผู้บริหารที่ให้ guidance ได้ต่ำนะครับ ต่ำกว่าที่เขาคิดอะซึ่งเขาชนะไอ้ที่เขาให้มาเนี่ยเสมอเสมอ ถ้าบอกว่าจะทำได้ 10%เขาจะทำได้ 12-13%อย่างเงี้ยเสมอเสมอนะครับ ก็คือผมก็คิดว่าปีนี้เขาก็จะทำได้เกินที่เขาพูดเหมือนกัน ก็เลยเป็นที่มาว่าราคาตรงเนี้ยผมคิดว่ามันยังไม่แพงเลย ถ้าผู้บริหารทำได้อย่างที่เขาพูดจริงๆอะราคามันจะขึ้นไปได้อีกนะครับ นี่ก็เป็นเหตุผลที่ผมซื้อหุ้น SPGI ขอบคุณครับ